พิธีเปิดกิจกรรมตามรอยเส้นทางธรรมแห่งศรัทธา โครงการจาริกเส้นทางบุญในมิติศาสนา จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ณ วัดมหาธาตุ จังหวัดนครพนม โดยมีนายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา เป็นประธาน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีรวยรุ่งไครบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม คฑาชินบัญชร พรีเซนเตอร์เที่ยวไทยรับพลังบวก พร้อมคณะสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยว ภายในงานมีกิจกรรมพิธีสมโภชพระธาตุประจำวันเสาร์ วัดมหาธาตุ เพื่อถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี และกิจกรรมศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน ใส่ผ้าไทยนั่งสาดตักบาตรริมโขง ณ บริเวณริมฝั่งโขงวัดมหาธาตุ พร้อมปล่อยขบวนรถคณะสื่อมวลชนและนักท่องเที่ยว
ครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศาสนานะครับก็ดำเนินการตามนโยบายของท่านสุดาวันวังสุโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในการที่จะนำทุนทางศาสนานะครับ มากำหนดเส้นทางบุญเส้นทางบุญจาริก เส้นทางบุญนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดนครพนมนะฮะก็มีการ กำหนดนะครับเส้นทางไหว้พระธาตุนะครับประจำวันเกิดนะครับซึ่งก็เป็นการดำเนินการต่อเนื่องมาจากเรื่องของความศรัทธาของผู้คนในท้องถิ่นที่นี่นะครับจังหวัดนครพนม
พระธาตุนคร องค์เจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เชื่อว่าเป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันเสาร์ ในอดีตใช้เป็นที่ประกอบพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา หากใครได้กราบไหว้ขอพร จะนำมาซึ่งความรุ่งเรือง เสริมอำนาจบารมี วัดพระธาตุพนม พระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ มีเทวดาประจำวันและพญานาคทั้งเจ็ดตน มีชื่อเป็นอริยทรัพย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบสักการะบูชาอธิษฐานจิต เปิดทรัพย์รับโชค เชื่อกันว่าจะบังเกิดอริยทรัพย์คือทรัพย์ภายในอันประเสริฐ ก่อเกิดทรัพย์ภายนอกนับไม่ถ้วน พระธาตุศรีคูณ พระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันอังคาร ประดิษฐานณอำเภอนาแก องค์เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ศิลปะล้านช้าง บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและอรหันตธาตุ ผู้ที่มากราบไหว้องค์พระธาตุศรีคูณชีวิตจะเพิ่มพูนบารมี สินทรัพย์ทวีมั่นคง พระธาตุเรนู พระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันจันทร์ ศูนย์รวมศรัทธาของชาวผู้ไทย ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระไตรปิฎกและพระพุทธรูปทองคำ เชื่อกันว่าผู้ที่ได้มานมัสการจะได้รับอานิสงส์ให้มีวรรณะงดงาม ผิวพรรณผุดผ่องดังแสงจันทร์ และมีความรักที่มีความสุข พระธาตุมรุกขนคร พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองมรุกขนคร เป็นพระธาตุประจำผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน เป็นวัดป่าหนึ่งเดียวในพระธาตุประจำวันทั้งแปด บรรจุพระบรมสารีริกธาตุบนยอดพระเจดีย์ ทั้งชายและหญิงจึงสามารถเข้ากราบสักการะและชมความงดงามภายในพระบรมธาตุเจดีย์ได้ เชื่อว่าผู้ที่มานมัสการจะนำมาซึ่งความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา
จังหวัดนครพนมนะครับถือว่าเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห์นะครับทางด้านสายน้ำที่เป็นธรรมชาติทางด้านของแหล่งธรรมะนะครับมีสถานสถานมากมายมีเจดีย์นะครับที่บรรจุพระธาตุต่างๆนะครับมีเรื่องราวเรื่องเล่าต่างๆที่น่าสนใจนะครับมีเรื่องของความเชื่อศรัทธาตามรอยพญานาคแล้วมีขนมอร่อยนะครับมีกะละแมที่มีชื่อเสียงมีจัดทำบุญตักบาตรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตต่อไปด้วยครับ
เส้นทางตามรอยท่องเที่ยวสายศรัทธากับผมคฑาชินบัญชร โดยกระทรวงวัฒนธรรม